โอ้ยหิวข้าวค่ะทุกคน แม่ขอกินข้าวก่อนนะคะ ไม่ไหวหิวข้าวกินข้าวก่อน ยังไงดีเนี่ย มาจ้ามาจ้า หอนได้พอได้หิวหิว ที่เขาก็ตำหมักทอนเด้อค่ะ รู้จักหมักตองบ่หมักกระท้อนบ่ มาย่ายเอิ้นหมักกระท้อน รู้ล่ะ มาเด้อมาเด้อดูสั่นนะพอหิวกับสั่นเลยมันแดดร้ายเนาะพี่น้อง อืม อืมแซ่บ แซ่บพอหิวนี่ละ ลูกกระท้อนค่ะแต่บ้านย่ายเอิ้นหมักกะหมักตองหมักตองเนาะค่ะเนาะ อืม แดดแดดมา ว้ายแม่ ผู้ใจบุญผู้ใจบุญเพิ่นหายแก้วมากค่ะแซ่บแซ่บแต่ต้องกินกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ เอาไปกินตอนเย็น ตอนนี้กินข้าวเหนียวไปก่อน กินจำนี่แหละค่ะ กินพอมีแห้งเนาะ ว้าย หิวเนาะค่ะเนาะอืม พี่น้องปลาแดกก็มีอะจ้ะ อืม เดี๋ยวยายพาคลิปไปแค่นี้เด้อเดี๋ยวยายสิไปฉีกฉีกปลาแดกต่อเนาะค่ะขอบคุณเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่จ้ะกินน้ำเย็นๆแน่จะได้ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ โอ้ยชื่นใจ ดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณค่ะทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อค่ะเด้อ